สวัสดีครับไกด์ซุปเปอร์ไบค์นะครับรถเข้าใหม่ X Max นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สภาพบอกคำเดียวป้ายแดงนะครับ ชุดสีเดิมทั้งคันนะครับอ่ะ มาดูชุดสีโคตรสวย ยางหน้า ดอกเต็มๆนะครับอ่า ดู สภาพรถ ป้ายแดงบอกเลยคันนี้นะครับ ชุดสีสมบูรณ์นะครับ เดิมทั้งคันนะครับ ย้ำเลยคันนี้ เครื่องเดิมข้างเดิม รถ เดิมๆไม่มีแต่งนะครับ ใครชอบรถเดิมๆสภาพสวยๆคันนี้นะครับ ตอบโจทย์นะครับ ดูทุกมิตินะครับ ช้าๆชัดๆ โคตรสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์ดีกว่าเท่าไหร่ สองพันแปดร้อย โล การันตี ไมล์แท้ รถมือเดียวนะครับผม อ่า แบบนี้นะครับ เครื่องโคตรดีนะครับผม ไมล์สองพันเท่านั้นนะครับ สภาพป้ายแดงนะครับ ใครชอบรถเดิมๆ สภาพป้ายแดง คันนี้ฝากเป็นทางเลือกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ